สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สาวลาวจ้า
บ่าวไทยครับช่องเฮาขออนุญาตบ่ให้พี่น้องคอมเมนต์แปะลิงก์เว็บพนันด้วยครับเด้อขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เลือกซื้อเสื้อผ้าครับมาแต่เว้นนี่ตอนนี้กะเวลา6 โมงตรงครับ
ใส่ต่อ
ให้ไปหาให้กิน
แมนเดี๋ยว
เอา6ตัวนี้ใช่ไหม60เอานี้เลยแล้วก็ราดให้
ยังไม่ได้กินเหล้า ก็แหง
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สาวลาวบ่าวไทยครับน้องบีครับบ่าวไพศาลครับมื้อนี้สิพา น้องบีไปซื้อเสื้อพี่น้อง เสื้อเบิดเว้าจังได๋ก็จะได้เสื้อใหม่เรื่องใด
อยากได้เสื้อไหมค่ะพี่น้องมือนั้น
เสื้อเต็มห้องอยู่
บ่มี เสื้อเต็มห้องเอียงพี่น้องมือนั้นไปซื้ออยู่ตลาดอันนั้นดิ ตลาดที่ว่าไปแต่เลิกๆกันบ่มีพี่น้องมีอยู่แต่ว่ามันแบบว่ามันหลายหลายแต่ก็มันถือขี้ขานเดือกนะเบา บ่าวไทยเพิ่นขี้ขานทาก็เลยได้แต่ส่งมาสิหาโตพี่น้องส่งนุ่งเด่นนะกางเกงนุ่งเด่นบัดนี้เสื้อนะมันแบบมันมีแต่ว่ามันเสื้อ บ่งามหั้นนะพี่น้องใส่แป๊บเดียวก็เบื่อนะเดี๋ยวเราสิไปหาซื้อเบิ่งอยู่เมเจอร์ปากเกร็ด
มื้อนี้ไปแต่เว้นเลยมื้อนี้
แม่นจ้ะเพราะว่าสิได้มีเวลาบ่ฝากบ่ฟังนะพี่น้องมีเวลาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ช่วงนี้สาวลาวก็ได้ออกไปข้างนอกบ่อยพี่น้อง แต่กี้บ่ค่อยได้ออกไปไสเลยพี่น้อง
ออกย้อนพี่น้องนี่แหละครับ ย้อนไปถ่ายคลิป ออกย้อนช่อง YouTube เฮานี่แหละพี่น้องมาให้กำลังใจก็เลยต้องฝึกใหม่ต้องให้สลาวมานำเพราะว่าต้องมาถ่ายวิดีโอครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องหลายๆครับขอบคุณหลายๆขอบคุณแห้งครับ ขอบคุณจากใจอาลากา มื้อนี้ บ่าวไพ่ผมเองนะครับบ่าวไทยสีไปเรียนดนตรีรอบแรก2
บ่าวไผ่บ่าวไผ่
ทุ่มครับแต่ว่า ไปเร็วเพราะว่ามื้อนี้สีผ้า ทางผ่านมันผ่านเมเจอร์ปากเกร็ดมันมีตลาดพี่น้อง
แม่นแม่นจ้ะ
สีผ้าน้องบี
เสื้อผ้าหลายพี่น้อง
ไปซื้อเสื้อผ้า ครับแล้วก็ไปเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งพร้อม
งบมื้อนี้ตั้งไว้500พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งว่ามันสิเกินหรือว่ามันสิ
เปิด เงินน้องบีเองแม่นบ่โอเคโอเค
แม่น
สุดยอด500ว่าซั่น สุดยอดสุดยอด
เงิน YouTube ออกแล้วท่านใส่เบิดสั่ง
โบยขอบคุณพี่น้องครับเงิน YouTube
ขอบคุณค่ะ
เงิน YouTube พี่น้องสาวลาวได้เงิน YouTube แล้วน้องบีได้เงิน YouTube แล้วพี่น้องขอบคุณพี่น้องครับเขามา support เขามาให้กำลังใจช่องสาวลาวบ่าวไทยนายไพศาล สุธรรมาฝากช่องน้องบีแน่เร็ว
พี่น้องสาวลาวก็เลยเฮ็ดช่องขึ้นมาได้เด้อชื่อว่าช่องน้องบีสาวลาวสะใภ้ไทยแต่ว่าตอนนี้คือแบบว่ามีแผนแบบว่าจะเปลี่ยนชื่อช่องอยู่พี่น้องเดี๋ยว จังไดพี่น้องฝากคอมเมนต์ให้ สาวลาวอ่านได้เด้อว่าชื่อช่องแบบไรจังสิแบบเข้าท่านะพี่น้อง
ตอนนี้ในหัวมีคิดว่าจากไหนจังไหนแน่พี่น้องซอยเลือก
บ่อายเพิ่น
เอา
มีเอ้าชื่อช่องตอนนี้สาวลาวเอ้ยน้องบีสาวลาวสะใภ้ไทยแต่ว่าสาวลาวไอ้มันชื่อซ้ำกับหลายคนนะพี่น้อง
พี่น้อง
ก็เลยคิดว่าอยากเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ฮะ
เอาเบิ้งถ้าพี่น้องเพิ่นมักนำเอาเบิ้ง เทซื้อยังไงเอาซื้อยังไงเอา
ให้พี่น้องคืนซอย
โมเมนตรงไหนเป็นช่อยพี่น้องซอยที่เราจะซื้อไดโนเสาร์ซื้องูซื้อนั่นซื้อนี่บักลายหนึ่งโลกไว้นี่พี่น้องก็สิฮู้ซั่นบ่เอาที่น้องบีอยากคิดในหัวตัวแล้วให้พี่น้องกด1ชื่อนี้กด2ชื่อนี้กด3ชื่อนี้ ลองเบิ่ง
สาว ลาวว่าสิตั้งชื่อว่า ชื่อแบบชื่ออยู่บ้านเจ้าของนะพี่น้องแต่ มันสิเป็นตาหัวบ่พี่น้อง
ชื่อหยังล่ะ
ชื่อสาวแตง <laughs> ชื่อสาวแตง ชื่อสาวแตงบ้านซ่อนผาเมืองสนาสมบูรณ์
โอ้ยยาวแท้ โอ้ยาวโพด
สาวแต่งบ้านซ่อนผาเมืองสนาสมบูรณ์เพราะว่าชื่ออยู่บ้านน่ะชื่อสาวแต่งแต่ว่าชื่ออยู่ประเทศไทยน่ะชื่อสาวบี ชื่อน้องบีจ้ะพี่น้อง ก็เลยสิว่าลองเปลี่ยนเบิ่งบ่
เอาเบิ้งถ้าเบิ้งถ้าพี่น้องคอมเมนต์มาเบิ้ง
เพราะว่าชื่อ สาวลาวสะใภ้ไทยนั่นชื่อซ้ำกันหลายแฮงพี่น้องก็เลยคือแบบว่ามีแผนคือในหัวแล้วสิลองหาเบิ่ง ชื่อใหม่พี่น้องคิดเบิ่งว่าชื่ออันใดมันสิโค้งกว่ากันนะ หรือว่าสิเอาชื่อสองคนบ่มาใส่ น้องบีกับ บ่าวไพศาลบ่ เนาะน้องบีแฟนบ่าวไพศาลบ่ น้องบี สาวบีบ่ บ่คือเนาะบอกว่าสาวบีเนาะบอกว่าน้องบีนะคือ นั่นแหละพี่น้อง คืออยู่
ครับพี่น้องลองคอมเมนต์บอกสาวลาวด้วยครับบอกน้องบีเนี่ยว่า มันชื่อช่องชื่ออีหยังเป็นตาฟังแล้วก็ชื่อใดน่าตั้งพี่น้องเพราะว่านี่ก็ มีกำลังใจอยากสร้างช่องแหละพี่น้องเพราะว่าพี่น้องมาคอมเมนต์แล้วก็ บอกอยากว่าให้น้องบีเนี่ยสร้างช่องก็เลยมี เนี่ยเริ่มแล้วครับเริ่มใส่ใจแล้ว ฝากพี่น้องให้เด้อมาซอยคอมเมนต์นะครับว่าชื่อใด แบบบ่ซ้ำผู้อื่น และชื่อใดเหมาะที่จะตั้งชื่อ เฮ้ย
สาวบี
น้องบีอยากเฮ็ดช่องแล้วครับอยากเฮ็ดช่องแล้ว ครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปเลาะตลาดบัดนี้ไปเดี๋ยวขับรถแล้วเอิ้นน้องเอิ้นมาหน่อยครับนี่
เมเจอร์นี่ไงเมเจอร์ปาเกต
นี่แหละครับเอาสิมาซื้อพามาหน่อยมา ซื้อเสื้อผ้าครับเพิ่นว่าเสื้อผ้าบ่ค่อยมีใส่แต่ว่าก็เต็มตู้อยู่เลยแต่ว่าหันบ่มีเสื้อตัว
มีอยู่พี่น้องแต่ว่าแต่ก่อนน่ะสาว ลาวน่ะบ่ได้อ้วนแบบนี้พี่น้องแบบว่ามันใส่หยังมันก็ไหลเบิด
โหแนวกินบุ้ย
มันใส่หยังมันก็ไหลเบิดพี่น้องแต่ว่าตอนนี้อ้วนแบบว่าใส่หยังก็บ่ค่อยมั่นใจพุงมันออกนะพี่น้องเดี๋ยวต้องหาซื้อเสื้อซื้อกางเกงที่มันใหญ่ๆที่มันบ่อึดอัดนะพี่น้อง
มาแต่เว้นนี่มึงครับ มาแต่เว้นนะเนี่ย
มาเด้พี่น้องของกินก็หลายหลายแล้วพี่น้องบ่ว่าแต่เสื้อผ้าและของกินก็ จนบ่จักสิกินว่าอีแบบอีหยังเป็นอีหยังพี่น้องของกินค่ะมีเบิดอีหยังก็ได้
นี่มาถ่ายพี่น้องเบิ่งมาแต่เว้น
ฝั่งนอกเห็นบ่พี่น้องยาวเป็นแถวเลยของกิน
เอาเดี๋ยวเราไปจอดไว้ในห้างทัน
พุ่น พุ่นยังบ่ทันเบิดอยู่ป๊าด หม้องของกินเด้ร้านเสื้อผ้าก็นี้ แต่ว่าร้านกางเกง ง่ายนะฮะคือบ่มาแล้วเนาะ
แล้วก็มีบ่จ๊ะ
เด้ก็ยังมีอยู่ไสว่าเขาสิเซาเลยนี่ ยังมีอยู่เด้หม้องนี้บ่าวไทยเพิ่นก็มาฮ้องเพลงอยู่เด้นี่พี่น้อง
แม่น
นี่หม้องนี้ แต่ว่าเพิ่นบ่มาแล้วตอนนี้ค่ะเพิ่นไปเอาหม้องใหม่ เพราะว่าเพิ่นว่าเขาใกล้สิเซาแล้วบ่
แม่นเขาว่าซั่นข่าววงในแจ้งมาว่าหม้องนี้เขาเริ่มสิ ยกเลิก
หม้องนี้เฮาถ้าเป็นนักดนตรีจอดได้พี่น้องแต่ว่าเฮาบ่แม่นนักดนตรีดอกจอดบ่ได้แม่นบ่
จอดบ่ได้จอดหม้องนี้ได้อยู่ หม้องนั้นมันเป็นเขาเจ้าคาแคร์เจ้า
อ้อออกหม้องนี้ได้บ่
ออกได้
เฮาจอดเฮาแล้วเฮาก็ออกหม้องนี้เลยเนาะ
แม่นๆเขาจอดนี่ออกง่าย
อ๋อ จอดนี้เลยบ่
จอดนี้เลยนี่
ได้อยู่เนาะเขาบ่ว่าหยังดอก
บ่ว่ามันเป็นอันนี้แล้ว
เอ้ฮอดแล้วจ้าพี่น้องไป
นี่มาฮอดแล้วครับ ไปตลาด ถ้า มาหน่อยไป เลือกซื้อเสื้อผ้าครับมาแต่เว้นนี่ตอนนี้ก็เวลา6 โมงตรงครับ
โอ้ไป
ไป อันนี้ห่างเลย
ตัวนี้ ค่านี้น่าจะสัก200ใช่ไหม
ร้านมีเสื้อผ้าผู้ชายไหมร้านนี้หรือว่ามีแต่ผู้หญิง ผู้หญิงอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ก็มีใส่ค่ะเป็น
อ๋ออ๋อ มีสองโซน
แบบนี้ตัวเท่าไหร่คะ
ตัวคือดูว่า
อ๋อถ้าเป็นเสื้อยืดแบบนี้ตัวเท่าไหร่คะ
ป้ายพี่เพิ่งเปลี่ยนพี่ของเพราะว่า 32นี่มันจะแพงตรงสกรีนกุชชี่
300
ตัวนี้299ได้ไหมอ่ะเอาโทษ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 
ครับผมครับผมครับผม ครับผมไม่เป็นไรครับเลือกดูก่อน
เสื้อยืดตัวเมื่อกี้
ว่า
มันแพงเกิน
ลองเลือกดูก่อน ถ้าแพงแล้วมันดีก็คุ้ม โอ้ผ้าดีด้วยแหละจริง ผ้าหนา
มีสีให้ดูด้วยนะขายเป็นเซ็ต
อืม
599
ใช่ไม่ถ้าดีก็ จัดเลยคุ้ม
ไม่หนูตั้งงบของหนูมัน500เอง
อะไรไปแถมให้ก็ได้
หนูชอบตัวนั้นอ่ะแต่ว่ามันทำไมมันสูงราคา
ถามพี่เขาถ้าเอาลดได้เท่าไหร่ก็ดูเอา
นี่ราคาเดียวกันหมดเลยใช่ไหมคะ
มีตัวนี้299ตัวนี้น่าจะสกรีนแพง
นี่ก็เท่ากัน
สีกุชชี่น่ารัก สีชมพูก็สวย ใส่กับยีนอะไรน่ารัก โรมน่ารัก ใส่ง่าย
ก็ดีเนาะ
พี่ถามให้เราลดได้ไหม
ลดให้หน่อยนะคะ
ได้ พี่ซื้อให้ค่ะ
มาครับเลย
ตอนนี้บ่าวไทยเพิ่นก็เลือกเสื้อจ้าเพิ่นก็อยากได้คือกัน
มันเบอร์อะไรครับเนี่ย L หรือ M หรืออะไร
มันเป็น free size พี่ไพ
free size
ใช่
สีดำ สีดำซักง่าย เออ ลดได้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่ได้เงินเท่าไหร่
180 ลดได้174
ข้างในนิดเดียว
ตัวเลยเนี่ย
พี่พายมาเลือกอันนี้สวยหน่อย
สองตัวเลยเนี่ย
นี่หนูอยากได้แบบนี้สวยไหม
อ๋อโอเคโอเค เอาตัวนี้ก็200 กว่าบาทนะ
ใช่
โอเคให้อ่ะ ให้น้องบีเป็นเหลือก่อนตั้งจ่ายทีเดียว
สีไหนสวยอ่ะ สีชมพู สีไหนสวย นี่สวยไหม
ไม่มีแล้วเนี่ยหนู อันนี้ไม่มี มีเสื้อในด้วยอันนี้มีเสื้อข้างใน ไทยแต่นี่ตัวเลย อันนี้ก็ได้ลดได้ตัวนี้ ตัวก็เหลือ25นี่นะกระจกอยู่นี่
อือหือลองได้ใช่ไหมครับ
ลองได้เดี๋ยว ต้องบอกลูกชายก่อน สวยทั้งสอง
อันนี้คือเสื้ออะไรเนี่ยเสื้อใส่ทับกันใช่ไหม
นี่เชิ้ต
ไม่
หรือใส่ตัวเดียวเลย
ใส่ตัวเดียว
แต่ตัวเดียวค่ะมันไม่ได้บางมันบางมีอีกแบบนึง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
สีไหนสวยพี่ไว้
ทีนี้ก็สวยมันคล้ายๆกัน
สีฝั่งนี้เนาะสวย
ใช่
นี่ตัวละ100
เดี๋ยวไปหาใส่เลยแล้วกันตัวนี้สวยอยากใส่
ใส่ในห้องน้ำอะนะ โอเค
อ่ะอู้สองตัวเลยเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูใส่ด้วย
บาย
อันนี้ลดเหลือ25
โอเค
25
อันนี้ได้ลดได้ตัวละ
ตัวลดตัว170
จ้ะ
สวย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 
มีแต่ตัวงามๆจ้าพี่น้อง <laughs> เกินงบไปจักบาทเนาะ เกินงบไป50 บาทจ้ะพี่น้องตั้งงบใบ500 <laughs> ได้เสื้อมาสองตัว ตัวนี้ที่ซื้อแพงนี่300 จริงๆอะชอบเสื้อ มักเสื้อทรงนี้แฮงพี่น้องเสื้อทรงนี้เห็นอยู่ห้องหั้นได้ได้แต่ว่าใส่บ่ได้มันพุงมันออก เป็นเสื้อเขิน
ขอบคุณครับ
เกาหลีเกาใจ อันนี้ก็งาม เดี๋ยวมื้อหน้าสาวลาวสิมาเอาเสื้อทรงนี้ มีแต่ตัวงามๆพี่น้อง เห็นบ่ งบสาวลาว500มื้อนี้เกินไป40บาทพี่น้องเอ้ย มีแต่ตัวสวยๆ หมดไปจักบาทคะ
500กว่า
500เท่าไหร่
590ขอบคุณครับ ไปไหนต่อ
ไป ไสต่อ
ไปหาอะไรกิน
แม่นเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อก่อนร้อนร้อนแม่นเพิ่นอยากใส่เสื้อใหม่
ไป มันจะเปลี่ยนเป็นเสื้อไปใส่เสื้อใหม่ อ่ะถือ ไปหาหม่องเปลี่ยนเสื้อในห้องน้ำคุณเลย แม่น สาวลาวเปลี่ยนชุดออกมาแล้วพี่น้อง เปลี่ยนชุดใหม่แล้วซื้อปุ๊บเปลี่ยนปั๊บเลยเอายัง เอาเลย อยากกิน ซูชิพี่น้องมาชิ้นละ10 บาท
เอากี่อัน
เอา5ก็ได้ เอาเลยเลือกเลย เอา6ตัวนี้ใช่ไหม60เอานี้เลยแล้วก็ราดให้ผมด้วย
ราดเลยนะครับ
ราดเลย เพลง เอากล่องเดียวครับ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบจะเกี๊ยวน้ำบะหมี่เกี๊ยวเลยค่ะ หนูก็เดินหาร้านที่อยู่ ไม่ได้อยู่ตรงโน้นแล้ว
มานี่แล้วจ้าย้ายมานี่แล้วจ้า มาอะไรดีคะ บะหมี่เกี๊ยวแดงกรอบสอง
ร้อนๆจะพึ่งครับ
อะไรดีคะ
ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบบะหมี่เกี๊ยวจ้า
จ้า
บะหมี่เกี๊ยวหมูกรอบจ้า
เป็นน้ำค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นแห้งหนูไม่ดูสองกล่องค่ะ
อันนี้ไม่อยากเอาเลยเนี่ย ไม่กินเลยเนี่ย
จะกินเหรอ
นี่กล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนั้น150อันนี้100 รวมเอานี่เหรอ
ใช่150
เอาอันนี้นะ
โทษครับ
ขยับมาพี่ไฟนะ ทำไมเงินเยอะจังพี่ไฟ
เงินเยอะเงินเยอะเงินเยอะอยู่แล้ว
แล้วเราจะไปนั่งที่ไหนทำไมของเยอะ
เกินอีกโอ้โห ครับ
เอาเก็บหน่อย
ไป
น้ำก่อนน้ำตรงไหน
อ๋อซื้อน้ำ เรียบร้อยพี่น้องกินข้าวเรียบร้อยแล้ว แต่เราอิ่มบ่
อิ่มแล้วจ้า
อิ่มหนักเลย เรียบร้อยครับ สาก รวมแล้วได้เสื้อ บ่ไทยได้เสื้อสองโต เราได้เสื้อ
สอง
สองโต หรือสองโตบ่
แม่นแต่ว่าราคาสูงพี่น้องราคาอะไร บ่เคยซื้อเสื้อยืดละไอ้สามตัวละ300จักเทื่อพี่น้องเอ้ย
นี่บ่าวไทยเป็นแบ็คให้ซื้อเสื้อผ้า จับปุ๊บโลด เกินก็บ่เป็นหยังจ่ายให้ กินข้าว เรียบร้อยเนาะข้าวแลงเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่ามื้อนี้มีโปรแกรมตอนลาว่าแล้วดนตรีเล่นดนตรีแล้วประมาณ4 ทุ่ม สิกลับมาเบิ่งหนังต่ออีกเพิ่นว่า อ่ะเปิดประตูหน่อยค่ะ
ดึงบ่
ดันไปเลยค่ะ ดันหรือผลักนี่แหละเออ ขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้องกะประมาณนี้เนาะ สำหรับเนาะ ขอบคุณทุกการรับชม
ตอนเดินบ่ได้ถ่ายคลิปแม่นบ่
ตอนเดินบริทายเพราะว่าแบดเบิร์ดละเอียในตลาดที่เขาไปตอนเด็กอ่ะเขาเคยไปทายแล้ว
คุณขยะ
เขาเคยไปทายแล้วบริทาย
ขยะอยู่นู่น
ทีมขยะก่อนครับท่านไป ทีมขยะก่อนครับ เดี๋ยวจัง ปิดคลิป สังเกตเบิ่งครับได้เสื้อใหม่แล้วครับใส่เสื้อใหม่แล้ว เสื้อตัวนี้ปุ๊บมื้อนี้ปุ๊บใส่ปั๊บเลยครับ
ของแท้เนาะ
ของแท้เด้
เสือตัวนั้นมันฮ้อนพี่น้อง
เพิ่นเริ่มกินข้าวหลายเริ่มพี่ขึ้น
มันฮ้อน
ก็เลยใส่เสื้อตัวเก่าบ่ค่อยได้มันอึดอัดมันแน่นพี่น้อง นี่แหละกะ มื้อนี้ก็สุดว่าได้เสื้อบุรุษ2โตนะครับ ใช้งบไปประมาณ 1,000 บ่
แมน
รวมกินแล้วประมาณ 1,000 บาทครับ จังซี่แหละใช้ชีวิตในเมืองหลวง ค่าครองชีพมันก็สูงแน่ธรรมดาพี่น้อง ถ้าไม่มีเวลาจะไปหาซื้อเสื้อผ้าที่มันบ่แพง นี่ครับถือว่าไปเฮ็ดงาน ก็เลยพอดีทางผ่านก็เลยแวะซื้อเลย ภารกิจมื้อนี้ ก็เล่าซื้อเสื้อผ้า
ใส่เสื้อสองโตวค่ะพี่น้อง
2 ตัว
ตัวหนึ่งเอ้ยตัวนี้เท่าไหร่ก็ตัวนี้250ตัวนี้ตัวที่สาวละเอาหงอยู่นี่
ครับ
แล้วก็เสื้อยืดพี่น้องเสื้อยืด ตัวละ300พี่น้องบ่เคยซื้อเสื้อยืด300จ้าเถื่อพี่น้อง
ขอบคุณพี่น้องได้เงิน YouTube ด้วยน่ะ
มันอยู่ตุแน่
งวด
สาวลาวว่าสิใส่งบ500มื้อนี้ซื้อเสื้อ แต่ก็เกินไปพี่น้องเกินไปหลายเติบอยู่ได้ล่ะ
ครับพี่น้องครับประมาณนี้มื้อนี้เป็นวัน ยามแลงวันพุธเนาะ
แม่นจ้า
ขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้องมื้อนี้ก็จริงๆแล้ว เร็วที่รอบเดียวครับพอดี มันก็บ่เด็กพร้อมเลิกปุ๊บกะสาวเราก็พอได้กลับมานอนเบิ่งหนังต่อว่าซั่น กินข้าวแลงเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเดินทางไปดนตรีแล้วล่ะแต่ว่ารอบดึกร้านเนี่ยเขาเคยถ่ายพี่น้องเบิ่งกันล่ะฝากพี่น้องติดตามใน EP สิฮอดนี่ล่ะ ครับพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบทุกกำลังใจครับพี่น้องอาสาระปิดคลิปให้เร็วครับรถล่ะ
คลิปนี้ก็ สิเอาไว้ส่ำนี้ก็แล้วพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยจ้าเด้อพอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย